พี่น้องนะครับมาร่วมเที่ยวงานกัน
จากอดีตจนถึงปัจจุบันพลังแห่งความศรัทธาจึงได้ก่อให้เกิดมาเป็นประเพณีอันงดงาม ที่ร่วมรักษาสืบสานและต่อยอดจนมาถึงปัจจุบันนั่นคือประเพณีบุญคูณลานของชาวอำเภอเลิงนกทาของเราสวัสดีค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่น้องพิมพ์ นางสาวพิมพการวงสมัครปัจจุบันน้องพิมพ์อายุสิบเจ็ดปีกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าโรงเรียนเลิงนกทา ทุกท่านทราบไหมคะว่าประเพณีบุญคูณลานของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านพ่อเมืองแม่เมืองและหน่วยงานราชการต่างๆที่ร่วมรักษาสืบสานและต่อยอด จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้เยาวชนคนรุ่นใหม่แบบน้องพิมพ์ได้มาร่วมรักษาสืบสานประเพณีอันดีงามเช่นนี้ผู้ส่งเข้าประกวด เทศบาลตำบลสวาทท่านนายกนายสุพีผ่านเมืองและท่านปลัดนายชัยโรจน์ใสสมบัติร่วมกับแพมมี่ซาลอนและห้างทองแม่เกิดมีสองเป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะสุดท้ายนี้ใครปรบมือให้น้องพิมพ์ขอให้หล่อขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะหมายเลขสี่นะคะนางสาวพิมพการวงสมัครนะคะน้องพิมพ์นะคะจากเทศบาลตำบลสว่าง ก็มีการเรียกคะแนนจากท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็สามารถซื้อโหวตเป็นกำลังใจให้กับน้องพิมพ์ได้นะคะ ค่ะต่อไป เรียนเชิญสาวงามหมายเลขห้านางสาวปิยะปิยะนันท์สุมนทานะคะเทศบาลตำบลกุดแห่ส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวปิยนันท์สุมนทาชื่อเล่นชื่อน้องมิ้นค่ะปัจจุบันอายุสิบห้าปีเรียนอยู่ที่โรงเรียนเลิงนกทาค่ะฝากเป็นกำลังใจให้น้องมิ้นด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขห้านะคะนางสาวปิยนันท์สุมนทาเทศบาลตำบลกุดแห่ส่งเข้าประกวดค่ะ ต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญสาวงามหมายเลขหกนางสาวนันนภัสแก้วทองสอนนะคะจากเทศบาลตำบลสีแก้วส่งเข้าประกวด
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน และพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐพัฒน์แก้วทองสอนกำลังศึกษาชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าอายุ สิบเจ็ด ปีจ้า มื้อนี้หนูรู้สึกเป็นเกียรติอย่างแรงเลยค่ะ ที่ได้มาประกวดในมื้อนี้ หนูก็ขอขอให้พ่อพ่อแม่แม่เอ็นดูแน่หนูด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามหมายเลขหกนะคะ นางสาวนันนภัสแก้วทองสอน เทศบาลตำบลสีแก้วค่ะ
ครับและรอบแนะนำตัวของสาวงามนะครับได้แนะนำตัวไปทั้งหกหมายเลขเรียบร้อยขออนุญาตให้นางงามนะครับได้เดินนะครับไปยืนบริเวณด้านหน้านะครับอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับโหวตนะครับอีกหนึ่งครั้งครับเรียนเชิญครับ
ยืนเรียงแถวหน้ากระดานนะคะทั้งหกท่านนะคะก็ในรอบนี้จะเป็นการเปิดโหวตรอบแรกนะคะ
ครับ
อ่ะกองเชียร์อยู่ไหนอ่ะขออนุญาตขอเสียงกองเชียร์เทศบาลตำบลห้องแซงหน่อยค่ะ อ่าห้องแซงนะคะ
อย่ายอมครับอย่ายอมขอเสียงกองเชียร์จากเทศบาลตำบลสามแยก
อ่าอยู่ตรงนั้นนะคะอยู่ตรงนั้นนะคะอ่าหมายเลขสามนะคะร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโออยู่ไหนคะ อยู่ตรงนั้นค่ะอย่ายอมเช่นเดียวกันนะคะอย่ายอมค่ะ
อย่ายอมครับอย่ายอมนะครับหมายเลขสี่ครับขอเสียงกองเชียร์จากเทศบาลตำบลสวัสดิ์ ด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้าเลยนะครับ
ขอเสียงจากเทศบาลตำบลกุดแห่ค่ะ กุดแห่อยู่ไหนคะอยู่ตรงนั้นนะคะและสุดท้าย
และสุดท้ายครับอย่ายอมนะครับส่งเสียงดังไว้ก่อนครับขอเสียงกองเชียร์จากเทศบาลตำบลสีแก้ว อยู่ด้านหลังครับ ครับ
ค่ะขอเชิญสาวงามทั้งหกหมายเลขนะคะยืนเรียงหน้ากระดานด้านหน้าเลยนะคะอ่ะและเราตอนนี้นะคะกองเชียร์กำลังเตรียมเตรียมพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นการซื้อโหวตนะคะพวงมาลัยในราคาห้าสิบบาทนะคะช่อดอกไม้ช่อเล็กในราคาหนึ่งร้อยบาทและช่อใหญ่ห้าร้อยบาทสาวงามท่านใดที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจะได้รับสายสะพายพร้อมเงินรางวัล
ครับ
หนึ่งพัน บาทนะคะรางวัลขวัญใจประชาชนในค่ำคืนนี้นะคะ
เอาละครับมาดูว่าแต่ละตำบลจะยอมกันหรือเปล่าในการซื้อโหวตนะครับตอนนี้แอบเห็นพวงมาลัยครับในราคาห้าสิบบาทเต็มแขนเลยนะครับช่อดอกไม้เล็กครับ และตอนนี้ยังไม่เห็นช่อดอกไม้ใหญ่นะครับมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับ
ขอเชิญกองเชียร์จากทุกเทศบาลจากทุกองค์กรนะคะหน่วยงานที่ส่งเข้าประกวดนะคะท่านผู้ชมนะคะที่ชื่นชอบต้องการให้กำลังใจ
ครับ ครับ
ลูกหลานสาวงามทั้งหกท่าน สามารถซื้อให้ทั้งหกท่านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ แอบมองเห็นช่อดอกไม้แล้วครับพี่เมรี่ราคาห้าร้อยบาทจากเทศบาลไหนครับ
ตอนนี้ ห้าร้อยบาทออกไปแล้วนะคะห้าร้อยบาทออกไปแล้ว
ห้าร้อยบาทจากเทศบาลสวาทครับขอเสียงนะครับเทศบาลตำบลสวาทครับ
ห้าร้อยบาทออกไปแล้วนะคะเทศบาลอื่นๆอย่ายอมนะคะอย่ายอม
ออกไปแล้วนะครับ อย่ายอมนะครับอย่ายอมนะครับ
รอบแรกนะคะรอบแรกนะคะฉะนั้น สาวงามหมายเลขใดจะทำคะแนนนำนะคะแต่เรายังมีโอกาสอีกหนึ่งรอบนะคะแต่รอบนี้ก็มีความสำคัญนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ช่วยซื้อโหวตเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานผู้เข้าประกวดธิดาแม่โพสพในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับซึ่งเทศบาลตำบลสวาทนะครับนำโดยท่านนายกสุพีพันธ์
ไปค่ะ อ่าบอก
บอทันเมื่อไม่ยังไม่กลับครับยังไม่กลับครับ
ยังอยู่ยังอยู่ค่ะอาเทศบาลตำบลสามแยกค่ะ
อ่ะเริ่มเบาลงแล้วครับเริ่มเบาลงแล้วนะครับ
ร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโออยู่ตรงไหนคะ อ่าน้องปอยอยู่ตรงนั้นนะคะเทศบาลตำบลสวัสดิ์ค่ะ อาเทศบาลตำบลกุดแห่ค่ะยังอยู่ไหมคะ อาอยู่ตรงนั้นนะคะและสุดท้ายเทศบาลตำบลสีแก้วค่ะ ยังอยู่นะคะ
ยังมีครับและพี่แมรี่ครับจากคณะผู้จัดงานบอกว่า คนที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดจากการให้กำลังใจพวงมาลัยช่อดอกไม้นะครับ จะเข้ารอบห้าคนสุดท้ายอัตโนมัติครับ
อ้าวว้าวว้าวว้า
ว้าว
วนะคะก็ถือว่าเป็น สิทธินะคะพิเศษนะคะของการประกวดคือสาวงามท่านใดที่นอกจากจะได้รับรางวัลและสายสะพายนะคะรางวัลขวัญใจประชาชนนะคะก็จะได้เข้ารอบห้าคนสุดท้ายทันทีนะคะ
ใช่ครับ ครับ
อ่าน้องอาย น้องอายได้แล้วนะคะช่อห้าร้อยบาทค่ะ อ่าเมื่อกี้มีห้าร้อยบาทหนึ่งช่อออกมาแล้วนะคะจากหมายเลขสามนะคะน้องอายนะคะ
ครับ ครับจากร้าน
อุรัสยาปรากฏจากร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอค่ะ
ครับผมและ ถือมาอีกสองช่อครับให้ใครครับ
มาแล้วนะคะ คุณครูคุณครูให้ใครคะ
ให้น้องอายเหมือนเดิมครับ
อ่า ให้ลูกศิษย์นะคะครูส้มนะคะจากอนุบาลเลิงนกทาค่ะ
ครับ
แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะกองเชียร์นะคะจากทุกๆหน่วยงานจากทุกหมู่บ้านนะคะเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานของเราที่เข้าประกวดนะคะธิดาแม่โพสพใน
ได้แก่หมายเลข หมายเลข หมายเลขสามครับนางสาวอุรัสยาปรากฏ เธอคือ
น้องอายนะคะ ร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอส่งเข้าประกวดค่ะ
ครับและเธอคือสาวงามที่ได้ครองมงกุฎในวันนี้ครับเรียนเชิญน้องแอนนี่นะครับมอบมงกุฎนะครับให้กับ น้องอายนะครับและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับน้องพิมพ์นางสาวพิมพการวงสมัครครับจากเทศบาลตำบลสามแยกครับ
น้อง
ตัวตำบลสวัสดิ์ครับขออภัยครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านนะคะเป็นเพื่อนกันนะคะวันนี้ก็ถือว่าทุกท่านได้ทำหน้าที่ได้อย่างดีนะคะขอแสดงความยินดีกับธิดาแม่โพสพนางสาวอุรัสยาปรากฏนะคะน้องอายค่ะ
ใช่ครับ
ร้านปรเมศเวดดิ้งสตูดิโอส่งเข้าประกวดนะคะโดยผู้ชนะเลิศในวันนี้นะคะจะได้รับมงกุฎพร้อมสายสะพายและเงินรางวัล ห้าพัน บาทค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านในอำเภอคุณและคุณนายนะคะร่วมถ่ายภาพกับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศนะคะธิดาแม่โพสพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด